กฎแห่งกรรม เรื่อง หน้าที่ภรรยาพึงปฏิบัติต่อสามี หลักธรรมะของภรรยาที่พึงจะปฏิบัติต่อสามี ในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการปฏิบัติที่สอดคล้อง แล้วก็รับกันกับหลักธรรมะของสามีที่ปฏิบัติต่อภรรยาด้วย ภรรยาจัดได้ว่ามีความสำคัญอย่างน้อยสองประการ คือในฐานะเป็นมารดาของบุตรธิดาที่จะให้การก่อเกิดสมาชิกที่มีคุณภาพแก่สังคมประการหนึ่ง และในฐานะของผู้ที่ทำให้สถาบันครอบครัวมีความสมบูรณ์ จากเหตุผลดังกล่าวนั้น จึงทำให้มองเห็นว่าภรรยาไม่ได้มีความสำคัญต่อสามีเท่านั้น แต่จะส่งผลต่อการก่อตัวของสมาชิกที่มีคุณภาพแก่สังคมอีกด้วย บุคคลที่จะเป็นภรรยาที่ดีได้เช่นนี้ พุทธศาสนาได้แสดงหลักเอาไว้ว่า จะต้องประกอบด้วยหลักธรรมะพื้นฐาน 5 ประการคือ 1. เผื่อแผ่แบ่งปัน 2. พูดจามีน้ำใจ 3. ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 4. มีตนเสมอร่วมสุขร่วมทุกข์กัน และ 5. ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน การจัดงานบ้านให้เรียบร้อยเป็นหน้าที่ของภรรยาจัดว่าเป็นเสน่ห์คือการเป็นผู้รู้จัดระเบียบการงานให้เรียบร้อย การจัดงานดีหมายเอาการจัดการงานภายในบ้านเรือนของตนเองให้สมบูรณ์ ในมังครัตถทีปนีให้ความหมายไว้ว่าวิธีการจัดอาหารและการตรวจตราชื่อว่าการงานอันสตรีในสกุลพึงจัด การจัดงานบ้านที่ดียังรวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่ต่อบุตรธิดา ให้คำแนะนำอยู่เสมอๆ การให้ภรรยาเป็นผู้จัดการงานบ้านให้เรียบร้อยนั้นเพราะเหตุที่ว่าภรรยาในฐานะที่เป็นสตรีย่อมจะเป็นผู้ที่มีความละเอียดสุขุมกว่าสามี และอีกเหตุผลหนึ่งคือภรรยาโดยส่วนมากมีเวลาอยู่กับบ้านมากกว่าสามี ช่วงจังหวะเช่นนี้จึงเป็นความเหมาะสมประกอบกับความละเอียดอ่อนที่มีอยู่ในตัวภรรยา แม้ในสังคมปัจจุบัน ภรรยาจะมีบทบาทในงานนอกบ้านมากขึ้นเท่าเทียมกับบุรุษก็ตาม แต่ความเหมาะสมกับการจัดงานบ้านยังเป็นสิ่งที่เธอทำได้ดีอยู่นั่นเองโดยเฉพาะสังคมไทย การมอบหมายงานภายในบ้านให้ในทัศนะของพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงการใช้แรงงานสตรีแต่อย่างใด กลับเป็นการให้เกียรติยกย่อง ในความสามารถที่สตรีมีอยู่ในฐานะภรรยา ผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้าน มักจะได้รับความยกย่องว่าทำงานเท่าเทียมกับบุรุษ จึงเห็นว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น งานบ้านในฐานะภรรยาและมารดาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นงานของผู้หญิง เมื่อเป็นเช่นนี้ การเกี่ยงกันทำหน้าที่ในบ้านในฐานะภรรยา และแม่ของลูกจึงเกิดขึ้น และเมื่อแม่กลายเป็นผู้ชายต้องดูแล เช่นเดียวกับพ่อไปเสียแล้ว ลูกก็จะขาดความรักแบบแม่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกมีสุขภาพจิตดี ในปัจจุบันนี้ ผู้หญิงโดยทั่วไป ยังเข้าใจความสำคัญของความเป็นภรรยาอยู่ แต่เธอต้องทำงานหนัก เพราะต้องทำงานนอกบ้านอีกด้วย เมื่ออยู่นอกบ้านเธอทำงานสำคัญเช่นเดียวกับชาย เมื่ออยู่ในบ้านเธอก็ทำหน้าที่ภรรยาและแม่ ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นงานที่ฝ่ายชายยกให้ภรรยาเป็นผู้จัดการ เพราะตนใช้เวลาทำงานนอกบ้านเสียมาก ไม่รู้รายละเอียดในบ้าน การแก้ไขปัญหาในบ้าน ความเหนื่อยยากของผู้หญิงในกรณีเช่นนี้ ฝ่ายชายควรจะปรับหน้าที่และบทบาทช่วยภรรยาบ้าง ในสมัยพุทธกาลผู้หญิงที่อยู่ในครอบครัวมีฐานะไม่ดี ก็ต้องทำงานช่วยสามีหาเลี้ยงลูก และต้องทำงานบ้านและดูแลลูกๆ ในทางตรงกันข้ามก็ไม่ปรากฏว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสห้ามผู้ชายทำงานบ้านและดูแลลูกๆ จะเห็นได้ว่าการเป็นพรหมเป็นบุรพาจารย์ บุรเทพ และอาหุเนยบุคคลนั้น เป็นทั้งมารดาและบิดา บิดาก็สอนและอบรมให้บุตรในส่วนของความเป็นผู้ชาย ด้วยศิลปวิทยาการต่างๆอย่างผู้ชาย มารดาก็อบรมในส่วนของความเป็นผู้หญิง ทั้งชายและหญิง มีฐานะเท่าเทียมกัน ลูกต้องการทั้งบิดาและมารดา ไม่ใช่การออกจากบ้านไปหาเงินมาให้ใช้แต่อย่างเดียว ซึ่งเห็นกันในปัจจุบันว่า ครอบครัวประเภทนี้ เป็นครอบครัวที่ลูกมักจะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาและเสียคนได้มากมาย เพราะลูกนั้นขาดสิ่งที่เขาไม่อาจจะหาเงินไปซื้อมาจากที่ใดๆได้ ดังนั้น จากทัศนคตินี้ ทำให้มองเห็นได้ว่าการจัดการบ้านให้สมบูรณ์ในฐานะภรรยา จึงเป็นการสร้างสภาพครอบครัวให้อบอุ่น และเป็นเกราะกำบังปัญหาต่างๆ อันเป็นช่องว่างระหว่างบิดามารดากับบุตรธิดาอีกด้วย ทำให้มีตัวแทนของผู้นำครอบครัวอยู่ใกล้ชิดร่วมรับรู้ และแก้ปัญหาแก่บุตรธิดา บทบาทของภรรยา เกี่ยวกับเรื่องการจัดการบ้านนี้ จึงควรได้รับการมอบหมายให้ปฏิบัติอย่างสมบูรณ์จากสามีตน ภรรยาต้องเคารพและเอื้อเฟื้อญาติสามีด้วย ความหมายของการสงเคราะห์ที่ภรรยาต้องปฏิบัติอย่างใส่ใจ หมายถึงการแสดงความเคารพด้วยวาจาด้วยอาหารวัตถุรวมไปถึงของขวัญเนื่องในวันสำคัญต่างๆแก่ญาติสามี ที่สามีให้ความเคารพ ภรรยาต้องให้ความสำคัญต่อญาติของสามีประดุจเดียวกันกับญาติของตนเองแสดงออกซึ่งน้ำใจที่เอื้อเฟื้อ ด้วยวาจา คือพูดจาเจรจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะและเคารพเป็นประโยชน์ไม่ส่อเสียดพูดเหน็บให้เจ็บใจ แสดงความเอื้อเฟื้อด้วยวัตถุสิ่งของตามโอกาสหรือในคราวที่ญาติฝ่ายสามีประสบความทุกข์มีความลำบาก ไม่ควรนิ่งดูดายเมินเฉย เมื่อถึงวาระสำคัญควรมีของเป็นบรรณาการ โดยเฉพาะบิดามารดาของสามี จะต้องแสดงออกซึ่งความเคารพและยกย่องเช่นเดียวกับที่สามีแสดงแก่ญาติข้างฝ่ายของตนเอง กล่าวในทางจิตวิทยา การกระทำดังกล่าว คือให้ความเคารพและรักใคร่บิดามารดาของสามี ไม่ทำให้บิดามารดาของสามีรู้สึกว่าถูกแย่งชิงลูกชายออกไป แต่ควรให้ความรู้สึกว่าได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมา ไม่ทำตัวเป็นคนอื่นไกล จะต้องแสดงตัวประหนึ่งว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ทำบ้านให้อบอุ่น โดยการหมั่นไปมาหาสู่ญาติฝ่ายข้างสามีอยู่เป็นประจำ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในหมู่ญาติ จะต้องปรึกษาหารือกันจะทำให้คู่สมรสเห็นคุณค่าและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ภรรยาไม่ประพฤตินอกใจสามี ความไม่ประพฤตินอกใจกล่าวได้ว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันของคู่สมรส ในทัศนะของพระพุทธศาสนา การวางหลักธรรมะข้อดังกล่าวไว้จึงถือได้ว่าเป็นพันธะทางศีลธรรมของทั้งผู้ที่เป็นสามีและภรรยา และจัดเป็นหลักธรรมะสังคมที่สำคัญอย่างหนึ่ง จะเห็นได้จากการจัดให้หลักธรรมะข้อดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของศีลอันเป็นข้อปฏิบัติสำหรับมนุษย์ในสังคม หากจะกล่าวกันแล้วหลักธรรมะข้อดังกล่าว จัดได้ว่าเป็นข้อปฏิบัติสำหรับมนุษย์ในสังคม และเป็นหลักธรรมะที่เกื้อกูลความมั่นคงของสถาบันครอบครัว พุทธศาสนาถือว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิง สิทธิดังกล่าวก็เป็นสิทธิที่จะต้องได้รับการเคารพด้วย เริ่มตั้งแต่สิทธิในการที่จะมีชีวิตอยู่ สิทธิในทรัพย์สิน สิทธิในอันที่จะได้รับข่าวสาร ข้อมูลอย่างถูกต้องและตรงไปตรงมา หากมีคนใดคนหนึ่งพยายามที่จะลิดรอนสิทธิอันชอบธรรมดังกล่าวของผู้อื่น พุทธศาสนาถือว่าผู้นั้นกำลังเข้าไปก้าวก่ายสิทธิ ในกรณีของคู่สมรสก็เช่นเดียวกัน ในพระพุทธศาสนาถือว่าสามีภรรยา ย่อมเป็นสมบัติของกันและกัน เป็นสมบัติที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ในฐานะสมบัติของตน การประพฤตินอกใจของคู่สมรส พุทธศาสนาจึงถือว่าเป็นการทำลายลัทธิในความเป็นสามีภรรยา การประพฤตินอกใจ นอกจากจะเป็นการทำลายสิทธิในความเป็นสามีภรรยาแล้ว ยังเป็นบ่อกเกิดของความล่มสลายของสถาบันครอบครัวได้ง่ายอีกด้วย ครอบครัวที่ประสบกับปัญหาการหย่าร้างของผู้นำ มักจะก่อให้เกิดปัญหาแก่สังคม เด็กที่มาจากครอบครัวล่มสลายนั้นย่อมได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจมากกว่าเด็กโดยทั่วๆไป เด็กจะเกิดปมด้อยขึ้นมาเอง และหาทางออกในทางที่ผิด เช่น การเสพสิ่งเสพติดให้โทษ คบเพื่อนเที่ยว เนื่องจากการขาดผู้เอาใจใส่ดูแลเขา การไม่ประพฤตินอกใจ จึงเป็นหลักธรรมะที่ควรได้รับการเอาใจใส่จากคู่สมรสเป็นอย่างยิ่ง การสมรสจึงนำมาซึ่งความมีเสถียรภาพคู่สมรสและสภาพครอบครัวอีกด้วย การจัดการทรัพย์สมบัติด้วยดีเป็นหน้าที่ของภรรยา บทบาทของภรรยาที่สำคัญ ประการหนึ่งก็คือภาวะของความเป็นแม่บ้าน การดูแลเอาใจใส่ในกิจการภายในบ้าน มักได้รับมอบหมายอยู่ตลอด พุทธศาสนามองว่าเมื่อภรรยาอยู่ในบทบาทของแม่บ้าน ย่อมเหมาะสมสำหรับการจัดแจงทรัพย์สมบัติ รวมถึงข้าวของต่างๆที่พ่อบ้านหามาได้ ถึงแม้สังคมสมัยใหม่ สามีภรรยาจะมีบทบาททำงานนอกบ้านได้เท่ากัน แต่บทบาทบางอย่างย่อมเหมาะแก่เพศบางเพศ ภรรยาถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดงานบ้าน จับจ่ายของใช้เข้าบ้าน รวมถึงแยกประเภทของใช้ให้เป็นระเบียบ พุทธศาสนาถือว่าการรักษาทรัพย์สมบัตินั้นจะต้องเป็นไปอย่างเหมาะสม โดยแบ่งเป็น4ส่วน ในส่วนที่1เก็บไว้สำหรับใช้จ่ายภายในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเทอมของบุตรธิดา รวมไปถึงการเอื้อเฟื้อญาติพี่น้อง และการทำบุญแก่พระสงฆ์ สร้างสาธารณประโยชน์แก่สังคม อีก2ส่วนเก็บไว้เป็นทุนในการประกอบกิจการต่างๆ อันเป็นความมั่นคงของครอบครัว ส่วนที่ 4 เก็บไว้ใช้ในคราวที่จำเป็นเช่น ในภาวะที่ต้องเจ็บป่วยหรือในคราวที่เร่งด่วน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา การจัดสรรทรัพย์เป็นส่วนต่างๆเช่นนี้จัดว่าเป็นการสร้างระบบที่ดีในครอบครัว ภรรยาที่ดีควรรู้จักการจัดการทรัพย์สินที่สามีหามาได้อย่างเป็นสัดส่วน เพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปอย่างลงตัว โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่ค่าครองชีพสูงขึ้น การจัดสรรทรัพย์สมบัติจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น ครอบครัวที่มีทรัพย์เข้ามา แต่ขาดระบบการจัดการ ย่อมจะส่งผลกระทบแก่ครอบครัวในระยะยาวได้ หลักธรรมะสำหรับการครองเรือน ก็ช่วยให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขอยู่อย่างสงบสุขในปัจจุบัน พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรมะสำหรับผู้ครองเรือนเรียกว่า หลักฆราวาสธรรมสี่ประกอบด้วย สัจจะธรรมะขันติ จาคะ สัจจะคือความจริงซื่อสัตย์จริงใจ ธรรมะคือการฝึกฝนข่มใจฝึกนิสัยปรับตัว ขันติหมายถึงความอดทนตั้งหน้าทำหน้าที่การงานด้วยความขยันหมั่นเพียรเข้มแข็งไม่หวั่นไหว และจาคะหมายถึงการเสียสละ สละกิเลสสละความสุขสบาย และผลประโยชน์ส่วนตนใจกว้างพร้อมที่จะรับฟังความทุกข์ความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ เรียกว่าหลักฆราวาสธรรม ธรรมะที่ตรัสเกี่ยวกับสตรีในฐานะผู้เป็นมารดา บุคคลเมื่ออยู่ในวุฒิภาวะของความเป็นบิดามารดาก็พึงปรารถนาว่า เมื่อยามที่ตนแก่เฒ่าขึ้นมาก็จะได้รับการดูแลจากบุตรอันตนเลี้ยงดูมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงสิ่งที่บุตรทุกคนพึงกระทำเพื่อตอบแทนบุญคุณบิดามารดาในฐานะผู้ให้กำเนิด เป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้ที่เป็นบุตรและธิดา แม้บิดามารดาล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว ก็สามารถคลายความกังวลใจในบุตรนั้น ดังปรากฏในปุตตสูตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเกี่ยวกับความมุ่งหมายของบิดามารดาที่ปรารถนาจะให้บุตรในตระกูล ดำรงตนด้วยคุณสมบัติ4ประการ ดังปรากฏในพระไตรปิฎกความว่า ภิกษุทั้งหลาย มารดาบิดาเมื่อเห็นฐานะ4ประการนี้ จึงปรารถนาบุตรผู้เกิดในตระกูล4ประการก็คือ บุตรที่เราเลี้ยงมาแล้วจะเลี้ยงเรา ประการที่2คือวงตระกูลจะดำรงอยู่ได้นาน ประการที่3บุตรจะปฏิบัติตนให้สมควรรับทรัพย์มรดก ประการที่4เมื่อเราทั้งสองต้องตายไป บุตรจะทำบุญอุทิศให้ ภิกษุทั้งหลายมารดาบิดาเมื่อเห็นฐานะทั้งสี่ประการนี้แล้ว จึงปรารถนาบุตรผู้เกิดในตระกูลมารดาบิดาผู้ฉลาด เมื่อเห็นฐานะสี่ประการจึงปรารถนาบุตรด้วยหวังว่า บุตรที่เราเลี้ยงแล้วจะเลี้ยงเราจะช่วยทำกิจการของเราวงตระกูลจะดำรงอยู่ได้นาน จะปฏิบัติตนให้สมควรแก่การรับทรัพย์มรดก และเมื่อเราทั้งสอง ตายลงไปแล้วจะทำบุญอุทิศให้กับมารดาบิดา ผู้ฉลาดเมื่อเห็นฐานะเหล่านี้จึงปรารถนาบุตร ฉะนั้นบุตรผู้เป็นสัตบุรุษ ผู้สงบเป็นกตัญญูกตเวทีบุคคล เมื่อระลึกถึงคุณท่านที่ทำไว้ต่อตนก่อน จึงเลี้ยงดูมารดาบิดาช่วยทำกิจของท่านเชื่อฟังโอวาทตอบสนองพระคุณ ดำรงวงตระกูล สมกับที่ท่านเป็นบุพการี บุตรผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมเป็นที่สรรเสริญ หลักธรรมะประจำใจของมารดาคือหลักพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของพรหม หรือธรรมะประจำใจของพรหม หรือธรรมะเครื่องอยู่อย่างประเสริฐ ธรรมะประจำใจอันประเสริฐ หลักความประพฤติที่ประเสริฐบริสุทธิ์ ธรรมะที่ต้องมีไว้เป็นหลักของจิตใจและกำกับความประพฤติหรือเป็นธรรมะที่ใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ปกครอง ถ้าปฏิบัติตนโดยใช้พรหมวิหารเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตแล้ว จึงจะชื่อได้ว่าดำเนินชีวิตหมดจดและปฏิบัติตนต่อมนุษย์ทั้งหลายโดยชอบนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ